หวังไว้เยอะความฝันนะคะ พังทลายได้นะคะ เพราะว่าเราคิดว่าเราจะมีบ้าน มีรถ มีเงิน มีทอง แล้วก็ไม่ต้องทำงานนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดาวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่าให้ฟังเนาะพี่น้องทุกท่านนะคะ ว่าเวลาที่เรามีความหวังความฝัน เราก็อยากจะทำมันให้เป็นจริงนะคะ แล้วทีนี้พอเราแต่งงานกับฝรั่งนะคะ เราก็คิดวาดฝันเอาไว้อย่างมากมายนะคะ ว่าเดี๋ยวเขาจะซื้อบ้านให้ เดี๋ยวเขาจะซื้อรถให้ เดี๋ยวเขาจะซื้อที่ดินให้ใช้เงินเดือนโดยที่ไม่ต้องทำงาน แล้วแต่เราจะจินตนาการ แล้วแต่เราอยากจะคิด แล้วแต่เราจะฝันเอาไว้เลยนะคะ แต่รู้ไหมคะเพื่อนๆ บางสิ่งบางอย่างนะคะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่หวังนะคะ หลายๆคนหลายๆท่านนะคะ แต่งงานกับฝรั่งนะคะ เพื่อหวังที่จะมีชีวิตที่ดี ใช่ค่ะ มันจะมีชีวิตที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าบางคนนะคะ เขาก็ไม่ได้ที่จะได้แบบฝรั่งที่แบบเป็นสายเปย์แบบนั้น แล้วก็แบบว่าจะซื้อให้เราได้ทุกอย่างทุกสิ่งนะคะ เวลาเรามาอยู่กับเขาจริงๆ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะคะ เวลานั้นนะคะ เหมือนดาวเนี่ย ดาวก็ตั้งความหวังไว้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่ตั้งความหวังนะคะ ดาวก็มีความฝันว่า อุ๊ย ดาวอยากจะมีบ้าน ดาวอยากจะมีที่ดิน ดาวอยากจะมีรถ ดาวอยากจะมีเงินเดือนใช้ให้พ่อให้แม่ใช้ที่เมืองไทย แล้วก็มีเงินของตัวเองนะคะ แต่พอเรามาอยู่ที่เมืองนอกอะค่ะ พอเราได้ใช้ชีวิตจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าการแต่งงานกับฝรั่งแล้วเขาจะเสกเงินให้เราได้นะคะ เราจะต้องดิ้นรนทำมาหากินนะคะ แล้วก็รู้จักประหยัดอดออมนะคะ เพื่อที่จะได้กลับไปเที่ยวเมืองไทยนะคะ แล้วก็ช่วยกันสองสามีภรรยา แบบถ้าดาวแบบจะพูดง่ายๆ คือถ้าเราไม่ได้แต่งงานกับคนที่เป็นแบบมหาเศรษฐี แล้วก็แบบว่าเอาเรามาแล้วก็แบบให้เป็นเมียโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรแล้วให้เงินน่ะ อันนั้นเหมือนจะเป็นเพียงแค่นิทานหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันเรื่องจริงชีวิตจริงมันไม่ได้อย่างนั้นนะคะเพื่อนๆ ถามว่าดาวหวังไหม ดาวก็มีความหวังนะคะ แล้วชีวิตเรามันพังทลายลงได้นะคะ ถ้าเราหวังแต่คนอื่น เหมือนกับสามีเราเนี่ย เหมือนกับเวลาเราคิดฝันว่าเดี๋ยวเราจะมีสามีฝรั่งเพื่อมายกระดับชีวิตตัวเอง ทำไมเราไม่คิดว่าเขาก็เป็นคนเหมือนกับเรานะคะ ตัวดาวเองดาวก็ฝัน ดาวก็คิดไว้เยอะแยะมากมาย เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าดาวหวัง ดาวฝัน ดาววาดฝันโครงการนู่นนี่นั่น เป็นคนที่มีความฝันนู่นนี่นั่นก็จินตนาการนะคะ ถามว่าชีวิตมันดีขึ้นดีจริงไหม ดีขึ้นจริงค่ะ แต่เราอ่ะจะต้องช่วยกันทำมาหากินด้วยนะคะ ไม่ว่าจะแต่งงานกับคนไทยหรือแต่งงานกับต่างชาตินะคะ เราจะต้องรู้จักทำมาหากินนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะมาหวังเขาอย่างเดียวนะคะ มันไม่เป็นอย่างที่หวัง มันไม่เป็นอย่างที่คิดหรอกค่ะเพื่อนๆ มันมีนะคะ มันก็มีน้อยนะคะ ส่วนที่แบบคนที่เขามาดิ้นรนที่นี่แล้วเขาทำมาหากินแล้วเขาก็กลับไปอ่ะ หลายๆคนนะคะ ที่ดาวเห็นนะคะ เขากลับไปสร้างบ้านนะคะ ด้วยสองมือสองขาสองเท้าสองมือของเขาเนี่ย ที่เขาทำเองอะค่ะ แล้วเขาก็ ไปสร้างบ้านจะใหญ่แค่ไหนเขาก็สร้างด้วยตัวของเขาเอง อาจจะใช้เวลาหลายปีหน่อย หรือบางคนก็ไปซื้อบ้านนะคะ ไปซื้อคอนโดให้คนอื่นเขาเช่า ก็มีเยอะนะคะ เพื่อนดาวนะคะ ตัวดาวเองนะคะ ดาวก็แพลนไว้ชีวิตไว้เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมาหวังว่าจะแต่งงานกับฝรั่งแล้วจะทำให้ชีวิตยกระดับ แล้วบอกเขาอย่างเดียวว่าให้ซื้อบ้านซื้อรถซื้อนู่นซื้อนั่น เราจะต้องเอาใจของเราอะนะคะ แลกด้วยใจด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะมาหวังปอกลอกผลประโยชน์จากเขาอย่างเดียว เขานะคะก็แต่งงานกับเราไม่ใช่ว่าเขาจะมาเปย์เรานู่นนี่นั่น ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้อย่างนั้นหรอกค่ะ เขาให้เราในส่วนที่เราพึงจะได้ ก็พอแล้วนะคะ ไม่ต้องหวังเยอะ อย่างตัวดาวเองดาวก็ไม่ได้หวังเยอะแยะนะคะ เพราะว่าเวลาเรามีความหวังแล้วมันไม่ได้ มันก็เสียใจ มันก็อะไรนะคะ เคยทะเลาะกันถึงขั้นว่า เออทำไมฉันไม่ได้อย่างนี้ ไม่ได้อย่างนี้ อย่างนี้อะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วความพอใจของเรามันก็อยู่แค่นี้ค่ะ เราไม่ต้องไปหวังสูง เพราะว่าเราคิดว่าเออถ้ามันจะได้มันก็ได้มันเอง ถ้าเกิดมันไม่ได้ก็ไม่ต้องไปไขว่คว้าดิ้นรนละ เพราะว่าเรามาอยู่ที่แค่เรามีชีวิตที่ดีนะคะ มีลูก มีครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็มีเงินส่งช่วยพ่อช่วยแม่บ้างนะคะ แค่นั้นก็เป็นความสุขแล้วค่ะ บางคนก็จะคิดว่าเออทำไมไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย มันเปลี่ยนนะคะ ในสำหรับชีวิตของดาวอะสำหรับคนอื่นดาวไม่รู้ แต่ว่าสำหรับชีวิตดาว ดาวมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันดีขึ้นแล้วก็เปลี่ยนมากๆนะคะ แล้วทีนี้เราทำไมเราจะต้องฟังจากคนอื่นเนาะว่าคนอื่นเขาจะพูดอย่างนั้นอย่างนี้ โอ้ทำไมแต่งงานหลายปีแล้วไม่ซื้อบ้านซื้อรถซื้อนู่นนี่นั่น จริง ๆ แล้วเวลาดาวมีอะไรดาวก็ไม่ได้มาบอกคนอื่นนะคะว่าเออดาวซื้ออะไรไว้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเวลาดาวทำอะไรดาวก็ชอบทำแบบเงียบๆอะค่ะ สมมติดาวซื้อรถนะคะ อันเนี้ยมีอยู่ครั้งหนึ่งคือดาวก็ นี่ก็คือเรื่องจริงเลย ดาวเป็นคนที่แบบว่าเมื่อก่อนอะไม่ชอบโชว์อะไรให้ใครเห็นเลย เวลาเราซื้ออะไรอย่างเงี้ย สมมติดาวซื้อรถนะคะ ก็ไม่มีใครรู้เลยจนกระทั่งดาวเอามาจอดหน้าบ้านเขาก็ญาติพี่น้องดาวก็ไม่มีใครรู้เลยนะคะ เวลาดาวทำอะไรอย่างเงี้ย ดาวก็จะทำเหมือนคนไม่มีเงินไว้อะมันดีกว่าที่เราอวดที่เราบอกว่าเออเรามีหรือว่าเขาจะอวดหรือใครจะอวดอะไรเงี้ยก็มันก็เกิดจากน้ำพักน้ำแรงเขาเนาะอันนี้ดาวเองก็พูดในส่วนของดาวนะคะว่า ดาวเห็นจากคนอื่นดาวก็เออเอามาเป็นกำลังใจนะถ้าเรายังไม่ได้ในสิ่งที่ดาวหวัง แต่ถ้าเราได้แล้วเราก็พอใจไม่ต้องไปหวังเยอะแยะมากมายเพราะเวลานั้นมันจะเสียใจให้เราทำด้วยสองมือเราเองดีกว่านะคะ อันนี้คือดาวจะบอกไว้เนาะว่าชีวิตดาวมันเปลี่ยนมากแล้วแค่นี้เราก็มีความสุขในส่วนของเราแล้วเนาะเราก็ใช้ชีวิตของเราไปนะคะ ความหวังความฝันถ้าเราสร้างมันขึ้นมาจากตัวเรานะคะ เราก็จะมีความสุขก็อย่าไปขึ้นอยู่กับคนอื่นเขาพูดนะ มันจะไม่มีความสุขตัวเองอะค่ะ เพราะว่าเราเคยอยู่ในจุดที่แบบคนอื่นพูดนู่นนี่นั่น พอดาวฟังมามากๆแล้วมันก็รู้สึกเครียดเนาะ ทีนี้เราตัดการฟังออกไปบอกพ่อบอกแม่ดาวนะคะ ว่าไม่ต้องไปฟังคนอื่น คนอื่นก็จะมาพูดเปรียบเทียบว่าคนนู้นคนนี้แต่งงานกับฝรั่งแล้วเขาได้บ้านได้รถได้นู่นนี่นั่น แล้วเราทำไมไม่มีเหมือนคนอื่นเขา วาสนาแต่ละคนบารมีแต่ละคนหรือว่างานในชีวิต การมีเงินมีทองแต่ละคนมันยังไม่ถึงเวลา มันก็ยังไม่ถึงเวลาค่ะ ถ้ามันถึงเวลาแล้วมันก็จะถึงเวลาเองเนาะ อันนี้ดาวก็จะมาพูดไว้สำหรับแบบมาแชร์ให้ฟังแล้วกันเพื่อนๆว่าการที่มันไม่มีมันก็ไม่แปลก การที่มีแล้วมันก็จากสองมือเรามันก็ภูมิใจ มันก็เอามาอวดกันได้นะคะสำหรับมาดามทั้งหลายหรือใครทั้งหลายแบบที่แบบมีแล้วก็เอามาดูมั่งนะคะ เป็นผลงานให้เราได้ติดตามว่าคุณถึงไหนแล้วอย่างเงี้ยอัปเดตกันเนาะเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับดาวเองก็ยังไม่ได้มีทรัพย์สมบัติอะไรหรือว่าในอนาคตจะมีไหมก็ยังไม่รู้นะคะ อยู่กับปัจจุบันในวันนี้ดีที่สุดนะคะขอให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแค่นั้นก็พอในสิ่งที่ดาวคิดนะคะ ครอบครัวของดาวก็มีความสุขดี แล้วก็เรามีเงินส่งพ่อส่งแม่ช่วยเหลือพ่อแม่ครอบครัวคนไทยบ้างที่บ้านบ้างนะคะ แค่นั้นก็มีความสุขแล้วค่ะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย